สวัสดีจ้า วันนี้เราจะมาตำส้มตำกันนะคะ ใส่กระเทียมลงไปนะคะ จะใส่พริกแห้งกับพริกสดลงไปนะคะ พอประมาณ จากนั้นเราก็ใส่น้ำตาลลงไปนะคะ ใส่มะเขือเทศจ้ะ ตามความชอบนะคะ แล้วก็ใส่น้ำปลาลงไปจ้ะ เล็กน้อย ตามด้วยรสดีค่ะ ผงนัวจ้ะ น้ำมะขามเปียกจ้ะ บีบมะนาวค่ะ เปรี้ยวตามชอบนะคะ ใส่เส้นมะละกอค่ะ ตามชอบ ต่อด้วยโคเลโคเลโคเลให้เข้ากันนะคะ สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือน้ำปลาร้านะคะ เสร็จแล้วจ้า น่ากินไหมคะ ร้อยพร้อมเสิร์ฟค่ะ น่ากินไหมคะ?